สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนุรมาสาและ รหัสนักศึกษา หกหกห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าสอง นักเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สามค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภาวินี สารบุตร รหัส หกเจ็ดห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งหกศูนย์หนึ่งสี่ Marketing ปีสองค่ะ
ค่ะจะทำโจทย์แบบฝึกหัดบุคเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ เริ่มเลยค่ะ
เริ่มเลย
เริ่มเลย
คำนวณเงินเดือน
อืมเงินเดือนประเภทเงินได้ที่
หนึ่ง
ที่หนึ่ง
สี่ เงินเดือนเจ็ดแสนสอง แล้วก็
ยกเว้นนะ
หัก เว้นสอง
ยกเว้นได้สอง
พัน
สองพันเออสองพัน
สองพัน
พี่ทำให้น้องสับสนนะเนี่ย
มันได้เจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์แล้วก็
แล้วก็
โบนัส
โบนัส ประเภทเงินได้ที่หนึ่ง
หนึ่งโบนัส
โบนัสเท่าไหร่
หกหมื่นชุบแล้วก็
หักค่าใช้จ่ายใช่ปะอ่าอ๋อรวม
รายได้สอนพิเศษ
อืม
ออนไลน์สองเป็น
รายได้ออนไลน์
เอาแสนสอง
อ่า
แล้วก็
ประเภทเงินได้ที่หนึ่งกับสองบวกกัน
แปดก็แปด
หักค่าใช้จ่าย
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
น้อยกว่าหรือเท่ากับ
ใช่
หนึ่งแสนอยู่แล้วหนึ่งแสนอ่า
แล้วก็ขายของออนไลน์
ออนไลน์เท่าไหร่
ขายของออนไลน์สามแสน
สามแสนสามแสนหักค่าใช้จ่ายหกสิบเปอร์เซ็นต์ได้แสนแปดเนาะโอเค
แล้วก็หลังหักแล้วเขียน
อ่าเหลือสอง
ก็
รายได้หลังหักค่าใช้จ่าย
หนึ่งบวกกับสอง
รวมหนึ่งกับสองได้
แปดเก้าสี่
ใช่ไหม
อุ้ยลืมหักอันนี้
อ่าหกสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อนี่นี่นี่ไงเราต้องอ๋ออันนี้มันอันที่หนึ่งหรือเปล่าตรงหนึ่งถูกแล้วนี่อันที่หนึ่งอยู่นี่
หักแล้วบวกนี้ ใช่เออตรงนี้น้องเออน้องขีดเร็วตกใจหมด
อัน
อืม เงินได้หลังหักประเภทที่หนึ่งเออ
อันนี้สอง
ใช่
หนึ่งกับสองบวกกัน
ลองกดใหม่นะ
เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดเก้าศูนย์ลบ บวกเบอร์ดี
อ่าแล้วก็อ๋อ
ใช่ไหม ใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหม
ใช่
อุ้ยพี่รู้สึกร้อนๆแล้วอะ
ใช่
ร้อน
ชิบอืมถูก
อืมอ่ะได้ไม่เท่ากันอ่ะน้องพลาดตรงไหนอ่ะเดี๋ยวดูก่อน อันนี้ของพี่ อืมหกเดี๋ยวนะฮะเฮ้ยเจ็ดไหมไหนเดี๋ยวลองพี่ลองลองพี่กดเจ็ดเก้าแปดบวกได้แบบนี้เนาะน่าจะกดผิด ไม่ <laughs> เป็นไรคือเราจะได้มีคอนเทนต์ให้อาจารย์ดูนะ <laughs> พี่ตอนสอบพี่ก็กดผิดบ่อย
หนึ่ง
เก้าคือเราไม่ต้องเก่งเราไม่ต้องเก่ง
เก้าหนึ่ง
เออแปดโอ้ย
โอเค
ตกใจมาก
แล้วก็เสร็จแล้วก็ห
อ่าหักลดหย่อน
ักลดหย่อน ผู้มีเงินได้
ก็มีกันได้หักได้เท่าไหร่
หกหมื่น
เลิศอ่าแล้วก็นาง
บุตร เอาลูกอะ
นางสาวคนนี้มีลูกกี่คน
ลูกสองคนคนแรกสามหมื่นคนที่สองสองขวบก็น่าจะเกิดหกหลังหกหนึ่งก็หกขวบ
สองคน อืมประกันชีวิตประกันชีวิตเขาซื้อประกันชีวิตเท่าไหร่
ประกันแปดประกันชีวิตแปดหมื่นแล้วก็สุขภาพสามหมื่นแต่ว่ารวมกันได้แสนหนึ่งก็เจ็ดหมื่นห้ากับสองหมื่นห้า
แปดหมื่น อ่าได้แค่หนึ่งแสนเท่านั้นถ้ารวมกันทั้งสองอย่างประกันชีวิตกับสุขภาพเนาะ
หนึ่งแสน แล้วก็กองทุน กองทุนหนึ่งหมื่นเมื่อกี้นี้ที่เอาไป
กองทุนสำรองเลี้ยงชีพอ่าหักได้สูงสุดในลดหย่อนหนึ่งหมื่น
แล้วก็ ประกันบิดา
อืมประกันบิดา บิดาไม่มีเงินได้
บิดาสูงสุดหมื่นห้า
หมื่นห้าอ่า ซื้อมาสองหมื่นลดได้หมื่นห้าอ่ะแล้วก็ดอกเบี้ยพื้นบ้าน
ดอกเบี้ยฮะจำนวนห้าหมื่น
อืมห้าหมื่น รวมกันครบหรือยังเดี๋ยวดูก่อน <laughs> เออ โอเค อ่ะลองลองลองบอกได้เหมือนพี่ไหม อืม อ๋อลืม บิดาไม่มีเงินได้หักได้สามหมื่นอ่า
สามหมื่น
อ่าใช่เท่าพี่เลย แล้วก็รวมเงินได้หลังหักลดหย่อน
ก็เอาอันนี้
ด้วยน้องตรงนี้ที่เป็นรวมรวมหักลดหย่อนอันนี้คือเป็นคำตอบที่แบบ
อ่ะ
ลบข้างบน รวม อืม ได้ ได้แล้วเย้ เลิศใช่เหมือนพี่เลย ยังเป็นหมดแล้วโอเคต่อไปหมด ห้าแสนหกหมื่นสามพันอ่ะ
แล้วก็
แล้วก็ นางสาวคนนี้หักอะไรบริจาค
หัก บริจาคเงินบริจาค
บริจาคให้กับโรงพยาบาล
รัฐใช่ไหม
ได้เท่าไหร่
สองเท่า
สองเท่าก็คือ
สองเท่าแต่ไม่เกินสิบสองเท่าคือสี่หมื่นแต่ไม่เกินสิบเปอร์เซ็นต์ของ
เพเพดานเงินได้ฮะ
อันนี้
แน่นอนว่าได้ได้หักได้หมดอยู่แล้วเนาะ ได้สี่หมื่น
รัฐด้วย
รัฐอ่ะ
สองเท่า แล้วก็เอาอันนี้ลบกับ
ได้เงินได้สุทธิคือ
ที่ ห้า ห้าสองสามพัน
อืม ห้าสองสาม
แล้วก็คำนวณภาษี
คำนวณเป็นคำนวณภาษีตามขั้นบันไดเนาะอ่า
ตามที่ที่หนึ่งอันนี้มันต้องสองวิธีด้วยใช่ไหม
อ่าเพราะว่ามีเงินได้ปฏิบัติ หนึ่งบาทถึงห้าแสน ยกเว้น อืม แสนห้าถึง
สาม
สามแสน กี่เปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์
สามแสน
ถึงห้าแสน
ห้าแสน แล้วก็ห้าแสน ถึงห้า
ห้าสองสาม อืม
ห้า หมื่น
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้เท่าไหร่
สามสี่ห้าศูนย์
สามสี่ห้าศูนย์
รวมกัน ชุด หกเจ็ดห้า สามศูนย์เก้าห้าศูนย์
อันนี้ตามวิธีที่หนึ่งอ่า
แล้วก็ตามวิธีที่สอง
วิธีที่สอง
วิธีที่สองถึงแปดถึงจะเอามา
ห้าถึงแปดนี่เนาะ อืม โอเค
ห้าถึงแปด
ห้าถึงแปด
อ้าวถ้าห้าถึงแปด งั้นดูนะ ไม่ต้องเอาเอาแค่ออนไลน์อย่างเดียว
อืมออนไลน์อย่างเดียวโบนัสอยู่ที่สอง ขายออนไลน์เท่าไหร่สามแสน
ขายออนไลน์ สามแสน สามแสนแล้วก็
อืม
คูณ
คูณห้าหารพัน
ห้าหารพัน
อ่าเท่าพันห้า
พันห้า ไม่ถึง
ไม่ถึงห้าพันไม่เอา
ห้าพันไม่ต้องสนใจ
อ่าไม่ต้องสนใจเอาอันที่เยอะ นางสาวนางสาว
แล้วก็ตอบเลย
นางนางสาววราพรต้องเสียภาษี เท่าไหร่
เสียภาษีตามวิธีที่หนึ่ง
ตามที่หนึ่งอ่า จำนวนสามหมื่น สามหมื่น
สาม
สามหมื่น
สาม ศูนย์
อ่าสามหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ
ห้าศูนย์ ยื่นแบบแสดงรายการ
อ่ายื่นแบบแสดงรายการภอดเท่าไหร่
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์ ภายในวันที่เท่าไหร่
สามสิบเอ็ดมีนา
แล้วถ้ายื่นแล้วถ้ายื่นออนไลน์วันที่เท่าไหร่
แปดเมษา
โอเค
อะไรยื่นแบบแสดงรายการใช่ไหม
ใช่
ภายในสามสิบเอ็ด ของปีหกแปดหรือว่าหกเจ็ด
ของ
อันนี้มันจะมันบอกว่า
หกเจ็ดจุดหกเจ็ด
ของหกเจ็ดใช่ไหม เขาต้องเสีย จนบอกว่าของ
อืม
จ่ายภาษีปีหกเจ็ด
อืม
ก็หกเจ็ด
หนึ่งหกเจ็ด ต้องจ่ายภาษีหกเจ็ด
ถึง
อุ้ย หกแปดไหมเพราะว่าอันนี้ทั้งปีไง อ่า ใช่หกแปดน่าจะหกแปดพี่ก็จำไม่ได้เหมือนกัน
โอเค
โอเค เสร็จสิ้น สำหรับวันนี้ เราทั้งสองคน ขอบคุณค่ะ